สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเมนู ข้าวซอยนะคะ เราจะใช้เครื่องปรุงข้าวซอยสำเร็จรูปของโลโบนะคะ ก็เครื่องอาจจะไม่ครบเท่าไหร่เนาะขาดผักดอง แต่ก็จะมีเส้น ไม่รู้ว่าเขาใช้เส้นอะไรอะที่เนี่ยน่าจะใช้อันนี้แทน เพราะว่าไปถามที่ร้าน Asian Market มาเขาบอกว่าข้าวซอยเขาใช้เส้นอันนี้กัน มันจะแบบแปลกๆไหม แต่ปกติมันเหมือนใช้หมี่เหลืองเนาะข้าวซอย ที่เคยกินนะคะ อันนี้ก็ทำครั้งแรก วันนี้จะทำข้าวซอยเนื้อนะคะ ก็ได้เนื้อสไลด์มา หลักๆก็จะมี เอ่อ มีพริกแกงนะคะ มีพริกแกงของข้าวซอย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกะทิเนาะ มันต้องใช้ความมันของกะทิ แล้วก็จะมีหอมแดงนะคะ ซอยหอมแดงไว้แล้ว ค่ะ เส้นนะคะ เส้นข้าวซอย เอ่อ แล้วก็ เอ่อ อันนี้เนื้อเนาะ น่าจะพูดไปแล้ว ลืม เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาลง เอ่อ เส้นตัวเส้นก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เดี๋ยวใส่เส้นลงไป ลวกสัก สามถึงห้านาทีเนาะ ใส่เส้นลงไปแล้ว นี่นะคะ พอลวกไปสักพักแล้ว มันเหมือนหมี่ซั่วเลยอะทุกคน ไม่รู้มันใช้ได้ไหม แต่ก็ เนาะ ซื้อมาสองห่อก็ต้องใช้แหละ เพราะว่า ก็เป็นครั้งแรกนะคะ สำหรับเมนูข้าวซอย ก็ จะทำทั้งแบบลวกแล้วก็เอาเส้นลงไปทอดด้วย เดี๋ยวรอดูก่อนว่า จะประสบความสำเร็จไหม แต่กลิ่นคือ คือหมี่ซั่ว จะเอาจริงๆ กลิ่นคือหมี่ซั่ว มันควรจะเป็นหมี่เหลืองอะ เนาะ แต่ก็ลองดูเนาะ ลวกมาได้สักพักแล้วอะ แต่ลองชิมแล้วน่าจะ อืม ยัง ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มันน่าจะต้องสุกกว่านี้ ก็ลองเช็คเส้นเรื่อยๆ ระหว่างต้มเส้นนะนะคะ ทำครั้งแรก มันไม่รู้ว่าเส้นมันจะต้องประมาณไหน ตอนแรกตั้งไว้ห้านาที ไม่น่าพอ ต้องลองอีก เมื่อกี้กินไปแล้วยังกึกๆ เดี๋ยวลองใหม่ อืม เกือบได้ละ อันนี้ได้แล้วนะคะ สุกได้ที่แล้ว เดี๋ยวเอามาล้างเส้นก่อน มันมีความเค็มหน่อยๆ ก็ล้างมันออกนิดนึง มันจะได้ พักความสุกไว้แค่นี้เนาะ ล้างน้ำเย็น อย่างแรกนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่กะทิลงไปก่อนนะคะ ใช้กะทิกระป๋องนะคะวันนี้ พอกะทิเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่ง เอ่อ ใส่ผงโลโบกัน ก็จะคือเป็นส่วนของข้าว ข้าวซอยนะคะ ข้าวซอยโลโบใส่ไปให้หมดซองเลย เสร็จแล้วเรามาคนให้เข้ากันนะคะ พอเครื่องแกงเข้ากับกะทิเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กะทิเพิ่มเข้าไปอีก ใครเคยกินกะทิอย่างนี้เล่นบ้างอะ อร่อยมากเหมือนไอติมเลย จริง แบบ นัวมาก เหมือนไอติม เข้มข้นยิ่งกว่าไอติมกะทิ ขอบอก แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ หืม No coconut milk ตั้งไฟไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแบบ น้ำจะเดือดอีกรอบหนึ่ง ชิมน้ำแล้วนะคะ อืม มันออกแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ มันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ เดี๋ยว เติมผงวิเศษนิดหน่อยก่อน โอเคค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวขอปรุงซอสฝาเขียวลงไปนิดนึงเนาะ มันใช่สูตรหรือเปล่าแต่ว่า ไม่รู้นะคะ ที่รู้ขอแบบกินแซ่บเอาแบบรสชาติเราดีกว่า แล้วก็ มันเค็มๆเปรี้ยวๆไงไม่รู้ว่าบอกไม่ถูก แล้วใส่น้ำตาลลงไปหน่อยมันน่าจะแบบต้องหวานๆนัวๆมันๆป่ะถึงจะถูกต้องรสชาติข้าวซอยหรือเปล่า คนเหนือคอมเมนต์ทีนะคะ นี่ทำครั้งแรกแต่ว่าเคยกินหลายครั้งแล้ว
He was, actually. It made me so angry that I gave him attention. I died before he could
แปลกๆอ่ะ บอกไม่ถูก
Would you like to know why he's helping the cooperative?
มันรสชาติยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน
He was in the process of being prepped for deployment, but the plan backfired when
ไม่ผงมันออกเปรี้ยววะ
assassin fell into helping us.
เดี๋ยวลองปรึกษาชูรสแป๊บนึง เผื่ออร่อยขึ้น
The assassin was tracked down and killed by Don.
มันเป็นแปลกๆทุกคน บอกไม่ถูก มันควรที่จะแบบมันๆ เผ็ดๆปะวะ เดี๋ยวลองดูใหม่เนาะ ปรุงก่อน ปรึกษาชูรสมาแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรแต่ว่าตอนนี้ต้องไปต่อแล้ว น้ำเดือดแล้ว แล้วก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ ฟรึบ ฟาบ เนื้อสไลด์แผ่นใหญ่ๆนะคะ คนละสองชิ้นกับสามี จัดไป จะเสียดายเนื้อไหมนะ เพราะว่า อืม ข้าวซอยแม่งรสชาติแปลกๆไงไม่รู้ทุกคน หรือมันเป็นเพราะ กะทิวะ แต่มันก็ยังไม่หมดอายุเนาะ เพิ่งเปิดเลย โอเคค่ะ รายการต่อไปเดี๋ยวจะมาทอดเส้นกันนะคะ เรามีทั้งเส้นแบบลวกกับแบบกรอบ เพื่อความแบบ ให้มันออกออกมาดูดีเนาะ พยายามสุดๆแล้ว เดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวมาทอดเส้น เรามาเทสกันนะคะ ว่าน้ำมันร้อนหรือยัง อ่า มันดังซ่าๆแล้ว น่าจะได้ อ่า ได้ละ ร้อนละ เดี๋ยวใส่ลงไปเลย อ่า เส้นเริ่มกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ระหว่างรอทอดเส้นเดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ จะมีเส้นที่ลวกนะคะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้เส้นที่เราทอดไว้ก็สุกได้ที่พอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้สะเด็ดน้ำมันก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกันเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวซอยของเรา เดี๋ยวจะใส่หมี่กรอบลงไปด้วยที่ทอดไว้ โอ้ยภูมิใจอ่ะ ทำเองกับมือเลยนะ อันที่มีพริกก็คือของเรานะคะ อันที่ไม่มีพริกก็คือของแฟน ท้าดา และนี่คือ finish look ของข้าวซอยในวันนี้นะคะ อาหารเหนือ เป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณแฟนมาชิมกัน